ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีวันที่สิบสองนะครับวันนี้วันที่สิบสอง วันที่สิบสองเรายังลุยงานกันอยู่เลยครับ ตอนนี้ขึ้นคูโบต้าก่อนครับเดี๋ยวไปรับยันไม้อีกตัวป่าทีเดียวร่องกันเลยตอนเดียว ตามตันวันนี้อาจารย์ครับนะครับ ป่าร่องกันเลยตอนเดียวแต่ไปนั่งคนละตีกัน เรายึดตัวเจ้าครับยึดวันที่สิบสามสิบสี่ยึดสองวัน วันที่วันที่ที่มาก็ลุยกันต่อ ตอนนี้ครับ ตายเป็ดเรานี่ ครับตายเป็ดเรานี่ บอกรถดำก้นตกนักเลยว่าขึ้นบ่ไม่ได้ครับ <coughs> เขาจริงอาจารย์ขึ้นรถ แน่นอน การไหนอาจารย์การไหนอย่างการหนึ่งเลยเลยอ่ะอีกการหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับโยรถโยเดจีจิกดู ยันมายันมาเลยอ่ะ โอ้อาจารย์บิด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 กลางเลย อ่า ไปขึ้นร่องตัวเลยอ่ะอย่างกันหนึ่งเลย กันนู้โยจิจิก มัน โดสี <laughs> เอออะไรมัน กันนี้ตกไปกล่องรูตัวนี้กันดัง ตึงอีกการหนึ่งเลยยันมาไปรับตีจิจิกไปลงกอเทศ อันนี้ขึ้นจากบ้านครับไปลงกองรู ปรับแก้นอาจารย์ปรับแก้นเลย รอยชนะเปล่าเดียวเหรอบรรเลงเลยตรงกัน แจปหน้าตรงกันเราตกตรงรอยอยู่กล้องกันนี้
นี่ลัน
รถดำรถดำก็จอดกับ ขึ้นโบไม่ได้ ไอ้บัดดี้ทำโบให้ก่อน โบฮักได้วันแหละ โอ้ รอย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  ไปทางเนี้ยครับแต่ว่าหน้าคนละตีกัน อันเกี่ยวไม้รุดเลยกันนั้น ไปครับไปกันเลย คันนี้ไปลงโคเทสครับคันนู้นไปกลองรูเลยครับ ลันไม่ออกเลยขึ้นกวน เติมมาช่องพันวันนี้อัดได้
ไม่ดี
มาที่กันเนอะใช่คนไหมมาที่ แต่ถ้าต้มอยู่นั้นเราบ้าน
มันก็แบกกับพวกเราเนี่ย นั่นแหละพวกนู้นยกเลิกไปตั้งแต่ มันตามหมอเลยไม่เลย
ก็ยกลือไปเอาหมดแล้ว
มัน
อะไรอ่ะ
มันโดนไม่ได้
ตุ้ง
ฮะ
ราคาตุ้ง
มาเลยก็ไอ้แกไม่นะเรือต่ำไม่เม็ดนะ
บอกครับตัวเย็ดบอกครับตัวเย็ด ก็ว่าจะพวงรอยเหล็กปีน้อยนี่ไม่ได้ต้องที่อะไรกู
<laughs>
อ๋อตรงนี้รูปลงความลงไปแล้วที่รูปมัน
มาถึงนานเลยครับเนี่ย มาคุ้นลุ่มปั๊มไหมวะ ไม่รู้ก็รับกันปื้อคุ้นลุ่มปั๊ม นี่แปลงนี้ครับ เราไม่สามารถลงรถนะลงไปใต้ก็หลังได้ครับเพราะว่า ลงเหยียบเล็ก ผมได้ใต้อันนี้อย่างเดียว บางสิ่งบางอย่างเราข้อมูลนะนะก็บอกไม่ได้ครับไม่อยากผมไม่อยากบอกคือบอกไม่ได้เราไปหลบจ้างเราบอกเม็ดก็ไม่ได้ครับ ต้องเข้าใจกัน บางคนว่าไม่บอกข้อมูลได้มั้งผมมีบอกบอกเรือผมก็ไปหลบจ้างก็อีบอกข้อมูลตะเกียก็เรือ อีบอกก้องก็เรืออีบอกเม็ดเรือว่าคือก็รับเตือนฐานฐาน ตัวนี้มันไม่ใช่เหมือนแต่เด็กแล้วครับแต่มันก็ มันรถมันมากซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เม็ด ผมต้องเข้าใจผมกันครับ ผมเป็นลูกจ้างไม่อยากเป็นเต่าเก แต่ผมยังรถเองเดี๋ยวผมก็บอกเม็ดเลยไหวไปเลยอันนี้ผมมากับรถจ้างครับผมบอกไม่ได้บางทีงั้น เพียงแต่ก็คือว่าเพียงแต่ก็หน่วยงานได้เราไอ้ผมใต้คลิปมันก็ดีเลยแต่วันนี้บางคนก็ไม่จ่ายใต้นะครับ ก็บอกข้อมูลก็รัว บางคนก็ไม่ใต้ แต่ข้อมูลเรื่องดาก้าเรื่องตะมันนั่นก็กลัวมันมันรัว เราไม่ใต้ ตัวนี้ได้ใต้คนนู้นไม่ว่าเคยครับตัวนี้ พวกคนใต้คลิปไม่ทุกคนนะเนี่ย แต่ก็หน่วยงานได้ใต้ก็ดีแล้วนะ แต่เราเราไปตามข้อมูลในหมากวันก็มันมันไม่ได้ครับเราไปใต้คลิปเพื่อน ไอ้ก็หน่วยอะไรผมใต้ครับผมดีใจเลยครับไม่ต้องบอกข้อมูลเลย กำลังลงครับกำลังลง เนี่ยเรามาตรงยันมาอย่างนี้ครับยันมามาตะมันแปลงนี้ ตอนนี้อยู่ที่ วังนกน้ำนะครับอยู่วังนกน้ำซึ่งนั้นเป็นบ่อดินเขาบางป่ายางนั้นอยู่ นี่อยู่วังนกน้ำ ตรงยันมาได้แต่เดี๋ยวเรากับปนไปกรองรูครับป่าตามตันไปกรองรูไปกันตัง แปลงนี้ต้องจ่ายไปกู้แก้งนะว่าดิน ก็ปลูกปาล์มครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตรงคูโบต้ากันแล้ว กับตอนนี้เรามาถึงนานเลยครับ อาจารย์ก็ทำการลงรถได้แล้วไปทางนั้นนี่หน่อยอะไรเดี๋ยว หน้าลงทางไหนกูวันแต่เดี๋ยวอาจารย์ ลึกนะ